สวัสดีครับผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ ผมให้ทางทีมงานของคนที่ฉีดพ่นยานะครับ โดยใช้โดรนนะครับมาฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าอยู่นะผมนะครับ เครื่องเขาก็อยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งรายละเอียดนะฮะว่าที่เป็นยังไงนะครับการฉีดยาโดยใช้โดรนนี่มันจะมีวิธีการ ฉีดแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เบิ่งวิธีการฉีด เบิ่งวิธีการผสมยาอย่างต่างๆนะครับ เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟก็จะใส่ตัวนี้ครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ ใส่ชาร์จแบตนะครับ แบตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก้อน แล้วก็อยู่ในตัวเครื่องอีกสองก้อนเป็นสิบก้อนนะครับ บังคับโดรนนะครับ จากจุดขอบน้านะครับ จากจุดขอบน้าเพราะว่าน้าผมเป็นสี่เหลี่ยมพอดีเลยครับ จากจุดขอบน้าเพิ่นที่ ตั้งโปรแกรมมันนะครับ ตั้งโปรแกรมให้มันไปถึง ริมฝั่งทั้งพุ่นนะครับ แล้วก็ไปจนถึง ริมฝั่งทั้งพุ่น มาพี่ริมฝั่งทั้งพี่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตั้งโปรแกรมให้มันนะครับ แล้วก็ พอตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็คือ เขาจะมาเติมน้ำน้ำยาพ่นหญ้าอีกเทื่อนึงแล้วก็เขาก็ปล่อยให้มันเดินไปตามโปรแกรมเลยครับบัดนี้ครับโอ้ยผลครับแลนไว้ครับ เทคโนโลยีสมัยสมัยนี้ครับสุดยอดอีหลีนะครับ แต่ว่ามันก็ มีมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะที่แต่ว่ามันสิอยู่ในเมืองนอกนะครับเมืองไทยยังบ่ทันได้เอาเข้ามาแพร่หลายนะครับ มาในปีนี้ แรงงานก็บ่ค่อยมีแล้วก็เทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นนะครับก็จำเป็นต้องได้ใช้โดรนนะครับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพราะว่าบางเทื่อนี่แรงงานเดี๋ยวนี้บ่มีเลยครับมาสิมาลากสาย พ่นยาพ่นฉีดยาอยู่น้ำไร่นาที่มันกว้างๆแบบนี้นะครับสิบ่ค่อยมีนะครับแรงงานนะครับมันก็จำเป็นต้องได้ใช้เครื่องโดรนนะครับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา อ่า ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวกะ เบิ่ง นวัตกรรมของการฉีดยาอยู่ทุ่งนาทิดนุ้ยอีสานอินดี้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศลมแห้งครับ ตอนนี้ทั้งทีมงานเพิ่นก็ได้บังคับโดรนนะครับแล้วก็ย่างควบคุมรีโมทแล้วก็ ปล่อยให้โดรนบินมาพ่นยามาแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูลตั้งโปรแกรมมันไว้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิรอบหน้าแล้วครับบังคับโดรนแล้วก็ย่างมาเรื่อยๆนะครับ โอ้เทคโนโลยีสมัยนี้สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้น่าที่ห่างคนน่าที่ประมาณจาก หลายเมตรอยู่ครับ ประมาณโอ้โหเกือบสามสิบเมตรแล้วครับเนี่ย แล้วก็คนเพิ่นกันย่างมานำเรื่อยๆ
อันนี้มันโดรนถ่ายภาพเราไปบินอยู่น้ำชุมชน อยู่น้ำตรงไฮตรงเรา ถูกทุกพื้นที่ครับไม่ต้องห่วงนะ พอผมเก็บรอบนึงแล้วแล้วผมก็ตั้งมันไม่เหยียบแล้วรอบของผม ความจริงบ่บ่บ่บินเก็บออกไปนะ ความเร็ว
อืม
ตั้งละอองสเปรย์ว่าปล่อยออกเท่าไหร่ก็คือว่าผมคำนวณไว้แล้วว่าผมยิบปล่อยน้ำอ่ะ ห้าลิตรประมาณห้าลิตรต่อต่อต่อพื้นที่ไร่หนึ่ง
อืม อืม
ถังเขามันสิบลิตรนั่นป่ะครับแต่ว่ายัดไปเต็มๆเนี่ยมันได้เกือบสิบเอ็ดลิตรนะมันก็จะบินได้อยู่สองไร่นิดๆรอบนึงอ่ะ
อืม โอ้กดที่เดียวตั้งโปรแกรมมันฉีดเองเลย
แม่นครับก็คือว่าก็คือว่าผมทำแผนที่แล้วเนี่ยที่ผมบินรอบ
อ๋อ
นี่ก็เป็นหน้าที่ของมันแล้วถ้าเขาวาดแผนที่พลาดมันก็ไปตำต้นไม้ตำอย่างเป็นเรื่องเป็นเรื่องของมันแล้วนะ
<laughs> เออ อืม
แต่ว่าคันเขาเฮ็ดอยู่ประจำเนี่ยคันเขาเห็นความปกติว่าว่าไร้การขยับไร้การยืนมันที่เขาต้นไม้เขาก็หยุดทันครับ
อืม
ในในกรณีที่เขาเขาคล่องแล้วนะ แต่ว่ามันก็ต่ำเหมือนกันมันคู่กันละกับการต่ำ
<chuckles> โอ้สุดยอดสุดยอด
พอดีอ่ะยามัน อยู่
อืมนี่ก็ระยะนี้
ในอากาศมันก็เกิดการระเหยในอากาศได้นะครับ
ครับระยะนี้ก็พอดีเลย
แต่ว่าถ้ามันลมแห้งผมก็ต้องถ้ามันมีลมแน่ก็ต้องตกต่ำกว่านี้
อืม
นี่กำลังดีระยะที่เหมาะสมเลย
เนี่ยกำลังดีเนาะ
ได้แบตเตอรี่
โอ้อันอันนี้เป็นพวกกันอุปอุปกรณ์มัน
เป็นบอร์ดมันครับบอร์ดมันแผงวงจรอยู่นี่
อ่าเมนบอร์ด เออเมนบอร์ดมัน
เดี๋ยวนี้มีกล่องกล่องกล่องน้อยๆไฟ control มัน นี่ต่อทุกอย่างครับรีโมทไฟ
เออ
ปั๊ม
อืม
มอเตอร์
เออ
มีแค่แค่กล้องตัวน้อยๆเอง
โอ้ นี่มันก็จะเป็นเริ่มฉีดบ่องเก้าพุ่นบ่
ตรงนี้หน้าจอตรงนี้
โอ้นี่
เนี่ยครับเห็นว่าเนี่ยตรงที่มันมามามันจะมาจุดตรงสีแดงคือฉีดพ่นไปแล้ว
โอ้ อ่า
โดรนจะแล่นตามสีเหลืองนี่นี่กำลังจะถึงแล้วครับ
อืม
อ่าถึงแล้วถึงจุดถึงจุดที่มัน
อ๋อ
mark ไว้
โอ้มันก็ฉีดอัตโนมัติเลย
มันหยุดแล้วแล้วก็ฉีดต่อแม่นครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดตั้งโปรแกรมไปเลย
คือผม เนี่ยนะ
โอ้อันนี้อันนี้กับโทรศัพท์มือถือเขานี่บ่
แม่นครับลงแอปพลิเคชัน
อ๋อ
ลงแอปพลิเคชันบินโดรน
อืม โอ้นี่ครับสุดยอดครับเออไปละอีก หลายถังแล้ว น้องเขากำลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับได้ประมาณรอบสองรอบก็กลับไปชาร์จอีกนะครับ แบตเตอรี่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง โวลต์ประมาณนั้นที่น้องๆเขาบอกนะครับ ตอนนี้ยามมื้อแลงครับบรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มบินขึ้นอีกรอบนึงอีกแล้วครับ การบินนี่สุดยอด ลมนี่แห้งขนาด ครับเมื่อกี้นี่ยาเบิดประมาณอยู่ไกลๆบุญครับแล้วก็มันก็ที่บินไปแล้วก็มันจะพ่นตรงจุดเดิมนะครับ mark โดยโปรแกรมที่แอปพลิเคชันที่ที่เขา mark ไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังฉีดพ่นไปเรื่อยๆนะครับแดดก็เริ่มอ่อนลง ก็ประมาณห้าหกโมงแลงนะครับลมก็เริ่ม เบิดแล้วบรรยากาศเริ่มนิ่งแล้วครับบัดนี้ ฉีดฉีดยาแกลลอนหนึ่งนะครับประมาณห้าไร่แต่ว่าอยู่นี่มีประมาณจากสี่สิบไร่ก็ต้องใส่พูดละครับ หกเจ็ด แกลลอนนะครับแล้วก็เวลามันบินไปแล้วก็บินกลับนี่จากเที่ยวสองเที่ยวนี่ก็น้ำยาก็เบิดถังอยู่ในโตโดรนแล้วนะครับแล้วก็ไปเติมใหม่นะครับ นี่ผมที่ให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วก็เบิ้งภาพ วิวงามๆอยู่ทุ่งนาผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับมื้อนี้ เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้จ้างทีมงานโดรนเพิ่นมาพ่นยาให้อยู่อยู่นานะครับ แล้วก็ เบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศเริ่ม แรงมากก็โอ้สุดยอดครับบรรยากาศดีนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานเขาเติมน้ำยาแล้วก็ บิน พ่นยาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้มีไฟพร้อมตัวนี้ โอ้สุดยอดไฟส่อง โอ้โหนี่ครับยามเมื่อคืน มีไฟส่องพร้อม โอ้สุดยอด ไฟแสงสีดีอะ <laughs> เบิ่งยามเมื่อคืน ถังใหญ่กว่านี้ก็ที่บินบ่ไหวเนาะ
ไว้ครับ มีอีกตัวหนึ่งสิบเจ็ดลิตรแม่นครับ
แม่นบ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกแม่นบ่
ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ
โอ้ แสดงว่าบินสองสามรอบนะเขาก็ต้องได้เปลี่ยนแบตเลยตัวนี้
บินสองถังครับสองถังยานะครับ
สองสองถังแบต ต้องเปลี่ยนเลย
แบตเปลี่ยนแม่นครับ
โอ้บ่ว่ามันกินแบตหลายเนาะ
ครับผม
โอ้ ปีกมัน ตากลมดีขนาด สองสองถังเปลี่ยนแบตรอบนึง เครื่องชาร์จไฟก็ต้องชาร์จไว้ตลอด โอ้สุดยอด ทีมงานเติมน้ำยา กับทีมงาน control อ่ายามมื้อคืนไฟแห่งงามเนาะ อ่า โอ้
เอาแว่นตา
โอ้ยหุ่น มันดีตรงที่ว่ามีอันตั้งโปรแกรมไว้นี่แหละบ่ได้ยากยามมื้อคืนเลย
ว่าแต่เรา วาดแผนที่ได้ครับ
เออ
วาดแผนที่ได้แล้วครับก็สบาย แต่ว่าถ้าแปลงนั้นเป็นต้นไม้หลายๆนะผมก็จะบ่บินตอนกลางคืนเพราะว่า
อืม
เขาก็ตั้งหลบได้หมดคือกันแต่ว่า
อืมก็อันตรายคือเก่า
แต่ถ้าแต่มัน
มันพลาด
มันจะฉีดพ่นบ่ละเอียดครับบางสิ่งก็
อืม
ถามว่าพลาดบ่ก็ บ่เคยพลาดหรอกครับ
อืม
ว่าแต่เขาอยู่ที่การทำแผนที่ของเขา
อยู่นาโคกเนาะต้นไม้หลายต้นไม้อยู่กลางไร่
ครับ
กลางไร่นา <laughs>
สองถัง
ป๊าด
สองถังเขาก็ฉีดพ่นได้ไปประมาณยี่สิบไร่แล้วครับ
ป๊าเออได้ครึ่ง
เขาจะ
มามานี่ก็ได้ครึ่งแล้ว
เขาฉีด สามถังครึ่งครับ สามถังครึ่งนี้จะเต็มพื้นที่พอดี
เวลาประมาณสามทุ่มนะครับ เริ่มมืดเข้ามาแล้วนี่ก็มันก็จับโปรแกรมนะครับ โอ้นี่ครับ
อันนี้มันน้ำแบตนั่นแหละแบตแบตประมาณห้ากิโลครับ
ประมาณ เออ
เครื่องมันประมาณแค่สิบสองกิโล
เป็นสิบ สิบเจ็ด
นั่นแหละ
รวมแบต โอ้นี่มันก้านนี่มันพับได้แล้วนี่
พับได้ครับนี่ก็พับได้ตรงนี้ก็พับได้ครับ
เออนี่ใบพัดก็พับได้
ตรงแขนนี่ก็พับได้เหลืออยู่นิดเดียว
อ่า อ่า เสร็จสิ้นภารกิจครับเมื่อนี้ จากโดรน ทีมงานน้องต้น
โดรนเทพ
โดรนเทพบ่มีมีซื้อบริษัทมีซื้ออย่างบ่
ครับผม มีโดรนเทพซื้อผม
เออโดรนเทพ เฟซบุ๊กซื้อโดรนเทพได้บ่
บอก
<laughs> นี่ตั้งเองมั้งวะเนี่ย หรือ
ตั้งเองครับตั้งเอง
เอ่อบ่บ่มีอันซื้อใน เฟซบุ๊ก บ่มีอย่างเนาะ
บอกครับ
อืม
โอ้แบตออกหมดเลยเนี่ย
เออเบาแว่นได้มันบ่
โอ้ยจมไปส่งความ
อ้าวไป
หาเงินพนักงาน้
โอ สุดยอดดีว่ะ <laughs> ลูกพี่ ลูกพี่ถอยย่างมาแล้วพุ่น อ่า อ่า
อยากได้บอกผมได้เลยผมเป็นตัวแทนขาย
นี่เออน้องเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแท้นี่
เสียดายครับ
สอนฟรีส่งฟรีถึงบ้าน
อ่า
เสียดาย
ออกใบ
โอ้
ครับมื้อนี้เบา
อนุญาตให้
สุดยอด อ่า
บางทีมาครับบ่ครับติดภารกิจเลยบ่ได้มานำ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้สิบ่เห็นหน้ากัน
แต่อยากได้อยู่วะ
อ่า
อยากได้อยู่วะ
อยากได้อยู่แม่นบ่
กู้เงินธนาคาร
เขาท่าสอนฟรีส่งฟรีฮอดบ้าน
มันทำงานดีนะครับ
อืม
พอผมทำมาปีปีกว่า
อืม
ถือว่าใช้ได้ปีกว่าบินไปประมาณหมื่นไร่
พูดอ่ะ หมื่นไร่
หมื่นไร่กับล้านหนึ่ง
โอ้ย
ค่าฉีดนะยังไม่ทันได้หักค่าใช้จ่าย
เออ
หักค่าใช้จ่ายแล้วครับเหลืออยู่ประมาณอ่าแสนหนึ่งครับที่เหลือไปใส่บน
มันก็ <laughs> ถือว่าถือว่ามันเพิ่งเริ่มต้น เออ อ่าที่โอเคอยู่นี่นานๆที่มาแรงนะตัวนี้
เริ่มมาแรง
ช่วงช่วงอีกจาก ไปข้างหน้านี่โอ้มีแต่นี่แหละฉีดยาโดนนี่แหละ
ทีมงานวัยรุ่น
อ่า
ทีมงาน ไป
อ่า
ทีมงานโดรนเทพไว้ใจได้ครับ
อ่า โอ้แต่ว่า
ทำใส่นอนหัน
เนี่ยมันมันดึกยามมื้อคืนเนี่ยมันบ่เห็นหน้ากัน เอาไว้พ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะ
ครับครับครับ
อืม
เจ้าก็สิออกมาดิ
อ่ามื้ออื่นเช้าอาจที่ ออกมาหรือบ่ออกมาก็จักจั่งใดผมก็ได้ <laughs> อืม เอาโอเคเนี่ยเก็บ ของขึ้นรถแล้ว หลังจากที่ผ่านไปประมาณเจ็ดมื้อครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมใส่เครื่องโดรนนะครับ หรือว่าเขาเอื้นว่าโดรนโดรนเกษตรนะครับ ได้มาพ่นยาฆ่าหญ้าในทุ่งนาของผมนะครับ ผ่านไปเจ็ดมื้อนะครับ พวก หญ้าพวกหยังก็เหลืองนะครับมีสีเหลือง มาเบิ่งความคืบหน้าของเครื่องโดรนเกษตรนะครับ ที่ใส่พ่นยาฆ่าหญ้าไปนะครับ เมื่อที่ใส่เครื่องโดรนนะครับ พ่นตั้งแต่ประมาณ บ่ายสี่โมงแลงนะครับบ่ายสี่โมงแลงจนมาฮอดสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มนะครับอ่ากว่าสิพ่นแล้วนะครับ เมื่อนี้ผมก็เลยมาเบิ่งเบิ่งทุ่งนาผมนะครับ นี่เป็น ต้นหญ้าต้นหญ้ามันก็สีเหลืองนะครับ พวกเขาก็สิมีเหลืองในจักหน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็อีกสักพักนึงมันได้เขียวขึ้นมาอีกพวกพวกเขานะครับ แต่ว่าหญ้านี่เหลืองนะครับอยู่อยู่ตรงน้านะครับ นี่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ เมื่อนั้นมันค่ำนะครับ จน เกือบ สามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มนะครับ เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อ่านี่คือความคืบหน้าของการใส่ โดรน พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ นี่อยู่ตรงหน้าผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ เมื่อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ